สำหรับเรื่องอ้วนนะครับหรือว่าภาวะน้ำหนักเกินนะครับการที่คนเราจะอ้วนได้นะครับหลักๆก็คือการที่เรากินอาหารแคลอรี่ที่เราได้รับเข้ามาหรือว่าจากการกินนะครับมากกว่าที่เราใช้ออกไปถ้าเรากินเข้าไปมากๆแต่เราใช้น้อยๆอาหารต่างๆที่เรากินเข้าไปถูกไปเปลี่ยนเป็นไขมันสะสมในร่างกายได้ครับ เรื่องของปัจจัยที่ทำให้อ้วนนะครับบางทีก็จะมีปัญหาเรื่องของกรรมพันธุ์หรือว่าโรคประจำตัวต่างๆก็ส่งผลทำให้เราเกิดความอ้วนโดยที่เราไม่รู้ตัวหรือว่าระบบการเผาผลาญในร่างกายแย่ลงจากโรคประจำตัวหรือว่าการใช้ชีวิตในอดีตที่เคยผ่านมานะครับความเครียดก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ตัวนะครับว่าอาจจะส่งผลทำให้เราเกิดภาวะน้ำหนักเกินหรืออ้วนได้ครับ ก็ปกติแล้วเวลาที่เราดูเรื่องของความอ้วนนะครับคนส่วนใหญ่อาจจะดูที่เรื่องของน้ำหนักหรือว่าเอาน้ำหนักไปเทียบกับส่วนสูงที่เรียกว่า BMI นะครับถ้าเราดูแค่ BMI นะครับเราอาจจะแยกไม่ออกระหว่างอ้วนธรรมดากับอ้วนลงพุงเพราะอย่างบางคน BMI ปกติแต่ว่ามีไขมันอยู่บริเวณรอบเอวหรือว่าบริเวณช่องท้องเยอะมากอันนี้ก็จะเรียกว่าอ้วนลงพุงได้เหมือนกัน เกณฑ์ในการวินิจฉัยว่าเป็นเรื่องของ metabolic syndrome หรือว่าเรื่องโรคอ้วนลงพุงนะครับเขาจะใช้เกณฑ์อยู่ 5 ข้อนะครับโดยที่เราจะเอา 3 ใน 5 ข้อนะครับเพื่อจะวินิจฉัยว่ามีปัญหาภาวะ metabolic syndrome หรือเปล่าอันแรกก็คือเรื่องของเส้นรอบเอวนะครับถ้าเป็นผู้หญิงนะครับถ้าเส้นรอบเอวมากกว่าหรือว่าเท่ากับ 80 เซนติเมตรนะครับส่วนถ้าเกิดเป็นผู้ชายนะครับเส้นรอบเอวมากกว่าเท่ากับ 90 เซนติเมตรนะครับอันที่ 2 ก็คือเรื่องของไขมันดีในหลอดเลือดไขมันดีในหลอดเลือดเนี่ยถ้าผู้หญิงน้อยกว่า 50 หรือว่าผู้ชายน้อยกว่า 40 นะครับส่วนเรื่องของความดันถ้าความดันมากกว่าเท่ากับ 130 85 ข้อที่ 4 ก็คือเรื่องของไขมันที่เรียกว่าไขมันไตรกลีเซอไรด์ในหลอดเลือดเหมือนกันนะครับถ้ามากกว่าหรือเท่ากับ 150 อันสุดท้ายก็คือเป็นเรื่องของระดับน้ำตาลในเลือดถ้ามากกว่าหรือเท่ากับ 100 จะเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นไขมันในเลือดน้ำตาลในเลือดหรือว่าเรื่องของความดันนะครับเริ่มมีการสูงขึ้นมากว่าค่าปกติเนี่ยเราก็ถือว่านับเป็นเรื่องของหนึ่งในภาวะที่โอกาสที่จะเกิดเรื่องของเมตาบอลิกซินโดรมได้ครับ บางคนนะครับอาจจะมีการนับแคลอรี่หรือว่ามีการกะประมาณแคลอรี่ที่กินในแต่ละวันว่าที่กินเข้าไปกับที่ใช้ออกไปให้มัน balance ซึ่งกันและกันถ้าแคลอรี่ที่กินกับแคลอรี่ที่ใช้มันพอๆกันน้ำหนักก็จะไม่เปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะขึ้นหรือลงนะครับหรือว่าคนที่น้ำหนักตัวเริ่มมากขึ้นแล้วกลัวความเสี่ยงที่เป็นเรื่องโรคอ้วนลงพุงนะครับก็ได้นำการคุมอาหารนะครับก็คืออาจจะต้องลดการกินแป้งน้ำตาลลงนะครับเลี่ยงการกินของทอดนะครับกินโปรตีนที่ดีไขมันที่ดีนะครับแล้วก็กินผักกินผลไม้ที่มากพอครับ เรื่องโรคอ้วนลงพุงนะครับถ้าเราปล่อยไว้ไม่ได้แก้ปัญหานะครับก็อาจจะทำให้คนคนนั้นมีปัญหาเรื่องของโรคเบาหวานโรคความดันโรคไขมันถ้าเป็นโรคเหล่านี้แล้วครับโอกาสที่จะเกิดเส้นเลือดหัวใจตีบหรือเส้นเลือดสมองตีบแตกเนี่ยก็มีโอกาสเป็นไปได้ครับ สำหรับการตรวจรักษาที่ MW Clinic นะครับอันดับแรกเราอาจจะต้องมีการเช็คแลบค่าเลือดต่างๆ เพื่อจะได้ดูว่าคนคนนั้นเข้าข่ายเรื่องของภาวะเรื่องอ้วนลงพุงหรือเปล่านะครับ มีปัญหาแทรกซ้อนอะไรบ้างนะครับ และที่สำคัญเลยก็คืออาจจะต้องมีการตรวจแลบต่างๆ ที่เกี่ยวข้องที่อาจจะส่งผลทำให้คนคนนั้นมีปัญหาโรคอ้วนโดยที่เขาไม่รู้ตัว อย่างเช่นภาวะเรื่องของฮอร์โมนที่ผิดปกตินะครับ ไม่ว่าจะเป็นฮอร์โมนไทรอยด์หรือว่าฮอร์โมนเพศต่างๆ อันนี้เป็นการหาสาเหตุที่ทำให้คนคนนั้นเกิดปัญหาเรื่องโรคอ้วนนะครับ การแก้ปัญหาในเรื่องของสารอาหารเนี่ยเราอาจจะมีการตรวจเช็คด้วยว่าในแต่ละวันได้รับสารอาหารที่ผิดปกติหรือเปล่า หรือว่าได้รับไม่เพียงพอหรือว่าอันไหนที่มันมากจนเกินไปหรือเปล่า เราจะได้ให้คำแนะนำที่ถูกนะครับ